เย้ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับไลฟ์ Dream Stage วันวันนี้เป็น part ที่สิบสองใช่ โอ้ย เสียงติดติดขัดขัดตื่นเต้นตื่นเต้น วันนี้เป็นการ audition ด้วย นี่เราได้มีการพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเราจะมีการ audition ซึ่งทีมของเรานะคะจะมีจิกะจังฮาคาเนะจัง แล้วก็มีชิริน แล้วก็มีไข่ผำคุงไข่ผำคุงคือ จริงๆเขาชื่อหลินนะทุกคน แต่หลายๆคนเรียกไข่ผำคุง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เจ แล้วก็สวัสดีน้องเซียด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้อง ไปอาบน้ำเราต้องลุกไปอาบน้ำแล้ว จริง เราไว้ผมยาว ข้างหลัง สลวยเลย สบู่เหลือก้อนสุดท้ายอ๋อนี่นี่นี่ เรามีเรามีอันนี้ไปให้ทาคานิจังด้วย วันนี้เรา ไป audition เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้มัน ถูกกฎระเบียบนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดน อืม โอเคเดี๋ยวเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำกันดีกว่า โอ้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  น้องก็ได้ ช่วยด้วย <laughs> โอ้โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่ออย่าเบะอย่าเบะ โอเค โอ้ เซิร์ฟนกเป็นหยัง ไม่นะ อืม โอเค ทุกคนไม่รู้ว่าเอาโอ้โหหลุดเลยเหรอ อืม ไม่เป็นไรเข้าใหม่นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าที่แบบว่าลงใน X ไปว่าเฮ้ยเรา อ่า ได้ไงนะ ลงคล้ายๆเป็นสปอยเนื้อเพลงไว้ว่าเราร้องเพลงอะไรเนาะ <laughs> แอบแอบใส่ไว้แล้ว เชื่อมันในหัวใจอลาสตาร์นั่นแหละ โอเคกลับมาแบบแอบแอบดีขึ้นแต่น้องน้องไม่โหลด อะไร เอาเป็นว่า ยืนคุยก่อนก็ได้ ชึบ เชื่อมันนะเข้าใจอลาสตาร์น้องไม่โหลดเลย งั้นเดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่สักครู่นะได้ไหมโอ้ โอ้ โอ้ เล็กน้อย อาจจะเป็นที่นี่ วันนี้เราต้องใช้พลังงานเยอะนะทุกคน ฉะนั้นเราก็จะอ่า ไม่ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อาจจะยัง ใช้พลังงานเยอะเพราะฉะนั้นเราจะเอาของกินไปเยอะ อันนี้อันนี้เก็บไว้เซอร์ไพรส์ทาคานิจัง เจเลี้ยว เอสซาโอเค น่าจะมีคน ตู้บริจาค บริจาคบริจาคบริจาค ห้าร้อย เรียบร้อย เราต้องไปที่ โรงเรียนเลยเนาะ อุ้ยหิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปก่อนต้องกินข้าวเช้านะทุกคนวันนี้เรามี audition จำเป็นที่จะต้องกินก่อนไม่งั้นจะไม่มีแรงเต้น วันนี้ชิลินเต้นด้วย ชิลินเต้นได้แล้วนะครับหลังจากที่กินไก่มาเยอะแล้วก็เจ็บเข่านิดหน่อย ว่าตอน Idol Fest ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เต้น อืม ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะหวังว่าพวกเธอจะทำไปโรงเรียนราคาร้อยเยน เลยเหรอ โอ้สวัสดีค่ะ เอ้ย โอ้ เสียงไม่ตื่น อันนี้จังยังไม่ตื่น รอ นั่งรอดีไหม ดูของซื้อของใช้รอ อ๋อใช่ รอค่ะกลับค่อยมาซื้อสบู่ก็ได้ เราต้องซื้อสบู่ดิ มันใช้เหรียญสิบใช่ไหม ไปแลกไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับ แต่ว่ามันใช้กี่อันอ่ะอันนี้เรามีตั้งเยอะ แล้ว ไลออนโฮลี เออดีดีดีโอเคเลย
โอ้ยกู
โอ้ยเสียงดังมากตกใจ ตกใจตกใจตกใจ Intro intro เอ่อ นี่ อีเวนต์ประจำวันนี้จะมีการ audition ของโรงเรียน โดยมีเหล่าโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์แหละ โปรดิวเซอร์และแมวมอง คอยจับตาดูพวกคุณ ขอให้วันนี้โชว์ฝีมือกันให้เต็มที่ล่ะ ใช่ คือ เอ่อเขา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนจะได้ไปดู หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวันนี้มีชมรมแล้วเราก็ไม่ได้เข้าชมรมแล้ว โอ้ไข่พามพุง
สวัสดี
น้องสวัสดี
สวัสดีชิริน
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมมะมั้งพร้อมมั้งอืมอืม
นี่เลิกกินไก่เพื่อมาเต้นเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
โห
กินไก่เยอะแล้วมันปวดเข่าไง ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อ ตื่นเต้นจริงกว่ากลัวโปรดิวเซอร์อ่ะ
จริงกลัวเขาแบบว่า ไม่ผ่านลงจากเวทีไปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะโดนคอมเมนต์แรงๆ รอรอรอไม่รู้ว่าอีกสองคนจะมาไหมเราจะได้เดินไปด้วยกันจะเป็นแก๊งแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์
ใช่
เข้ามาหรือยังนะ ลองรอก่อนเพราะว่าสองคนนั้นขี้เซานี่นะเขาชอบเขาชอบตื่นสาย
นั่นสิ
ขอโทษทาง ตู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  เราแบบไปเพิ่มเสียง sound effect ไหม
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะชิริน
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเค
เธอน่าจะกำลังเตรียมตัวอืมเธอน่าจะกำลังเตรียมตัวอยู่ จะจะสายไหม
นั่นสิ
อืม
ฉันนั่งแท็กซี่โรงเรียนไม่ได้แล้วฉันไม่มีตังค์
โอ้โห เอางั้นเราก็ต้องเรียกบริการ Grab
ใช่เรียกฉันนี่แหละ ฉันก็จะเอาเงินจากทุกคนไป
เออ ใครอ่ะหัวม่วง เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
คุ้มไหมคุ้มไหม
ขอสัก ขอสักห้าร้อยได้ไหม
โอ้โหโอ้โห
ขอสัก สองสองหมื่นได้ไหม
โหมีคน ลงมาเยอะมากตกใจ
อ๋อ นั่นแก๊งอะไรน่ะ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เออนี่ห่าว
นี่เอา
มาช้ากันจริงๆเลย
หน้าตาคุ้น
โถ่เอ้ย
ๆไปดูปกได้นะคะปกคุณอาร์เชีถ้าใครถ้าใครไม่เก็ต อืม สวัสดีครับสวัสดีคุณตราเซียโอ้ย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับวันนี้เป็น audition โอ้ จะพูดจะพูด ชื่อ วันนี้มีเปิดไอ้นี่ด้วยนะครับ มีมี เรานะเราจะให้ทุกคนได้ดู audition ของ ของของของทุก ทุกคนที่มา ลง audition เลย
เลย ฉันรอนานอะ
นะครับ จะสายแล้วนะ พวกเธอจะอาบน้ำหรือเปล่าด้วย
ฉันโทรตาม
ใช่เราจะเปิดคอเอ่อ cutscene ของทุกคนให้ดูเลยนะครับ จริงๆมันจะเปิดแค่ของตัวเองก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดู เลย ของทุกคน ที่แบบมามีทั้ง audition อันนี้ไม่ได้มีแค่ร้องเพลงไม่ได้มีแค่เต้นนะครับมีแรปด้วยแล้วก็มี อ่าการ อะไรนะ เล่นละครแสดงอะไรครับละครเวทีโชว์อะไรพวกนั้นด้วยเหมือนกันมีทั้ง เห็นว่าได้ยินมานะว่ามีการอ่าแสดงสดด้วยเพราะฉะนั้นรอดูได้เลยครับ สนุกแน่นอน แต่คืออันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าของคนอื่นเป็นไงแต่ติดตามติดตามได้เลยของทีมนี้ตึงมากนี่ ผมหน้าไข่ผำพุงที่เราพูดถึงนะครับเพื่อ <laughs> เพื่อใครยังไม่รู้ พวกเธอว่าไงบ้างพวกเธอพวกเธอจะมาทันใช่ไหม
ฉันไม่รู้น่ะ
หาแท็กซี่ก็ไม่ได้แล้วด้วย ก็อย่าง
แต่ว่าถ้ามาช้าจริงๆก็น่าจะต้องจำใจไปแท็กซี่
วันนี้ก็สำคัญด้วย <laughs> ไม่นะ
นั่นสินะ
นอนเอาแรงหรือเปล่า
ฉันไม่มีเบอร์เหรอฉัน โทรศัพท์ตรงนี้มันมันไม่เชื่อมกับเครื่องเก่า
อ่าซื้อเครื่องใหม่นี่เอง
อืม
อืมอืม ไม่งั้นเราก็ต้องไปก่อน ก็คอยดูว่าสองคนนั้นสองคนนั้นอาจจะ <laughs> นอนถีบกันตกเตียงอยู่
นั่นสิอาจจะนอนอ้วนอยู่ในห้องน่ะ
นะครับ โทรหา โทรหาโทรหา
ฮัลโหล
ฮัลโหลเธอเธอเธอหรือยัง
จิกะจิกะเมาน่ะน่าจะยังไม่ตื่นนะเมื่อคืนเธอเมาจะไปส่งเธอที่ห้องอยู่อ่ะ
โอ้โหวันนี้วันสำคัญด้วยเอาจริงแล้ว
เดี๋ยวถ้ายังไง ฉัน เอ่อ รอเธอก่อนก็ได้เธอไปโรงเรียนก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันรอจิกะเอง
อ๋อโอเคโอเคโอเคจะสายออดิชั่นวันนี้นะ
ดื่มดื่มดื่มค่อยๆจิบค่อยๆจิบอะ